สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกท่านพี่น้องพบพ่อกับซ่องน้องอาเนยพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้แม่สาวโพสีเพิ่นมาจอบแม่ใหญ่จื้นพี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้แม่ใหญ่จื้นเขาก็
แม่จื้นก็บ่เห็น
พาไปหาหมอพี่น้องเอ้ย พาไปอันหาหมอก่อน
มาจอบแม่จื้นก็บ่เห็น
แม่จื้นบ่อยู่ กินเขากินเจ้าก็ได้
บ่กินแล้วนะ
กินหนาไปวนไปหนาไปทั้งกินข้าวบ่
เบิดข้าวจัน
กินเป็นหมูแล้วแน่เราจังแซ่บนะ
กินแล้วเบิดถุง บักหลายหนึ่ง เขาแม่บางแม่กิน
กินละบากินกินโลด
เพิ่นมาบ่ทันผ้าขาวหัว
มีอัน แจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ย แจ่วปลาแดกของ แล้วก็แจ่วแล้วก็ต้มปลา ต้มปลาปลาอันปลาเค็งน้อย
เฮ็ดลี่และในอันขายน่ะ
ยัง
ยัง
เจ้าเห็ดแล้ว มาเห็ดตี้มาเห็ดน้ำกันตี้ มีหมูเห็ดด้วยในพอยเนยจ้ะ
แต่พออีเนยแล้วสิไป
โต่งนะมีแล้วโต่งนั่นปลาร้ายนะปีนี้นะ สบายดีพี่น้อง
มันบ่บอกระบ่าวโต
สบายไม่เห็ดกับมาเป็นหมูพอยเนยนะเห็ดน้ำกัน
เห็ดเอาปลาแดกนะ
ตะกี้เขาเห็ดก็ใครแม่ไมแต่ผู้หญิงเห็ดก็ยังได้เนาะ ปลาน่ะลายปีนี้ลายเด้อปลา
ไปแถวไหหน้า
แถวไหหน้าเฮาก็ขึ้นมา
ปลาดุกแถวไหหน้าได้จนพอกินแต่ละเทื่อน
แต่ละไห้น่ะเนาะดำหน้าน่ะ ปลาดุกปลาคอ อาการมันก็คือเห็นน่ะนะ
บ่แม่นเสียงรถสะตอดบ่
มันก็พอเนยแล้ว
นี่แต่ว่าแป้งรถแท้แน่นี่ว่านะ
อืม มาหน่อยกับบริเบอร์เนาะ อยู่ไกลกัน
ถ้าทางเมืองแค่ก่อน เธอชี้มาใครอยู่ดีหรอห้องวัด
นี่อยากเมื่อกับเมื่อเฮ้ยกินข้าวแล้วแล้วก็เมื่อ
เออกระตื้นได้มา
อยากเรียกกับเมื่อก็ได้
เพราะเมื่อเขาไปเลี้ยงงูอ่ะ
อืม
ห้องว่าหยาให้กิน
อืม
ไปช่อนมันบักเฉินน่าจะทางได้อีกอันนี้
บ่แม่นบักเสือแน่
เดี๋ยวกินข้าวเด้อ
ร้านพอเนย
มันเป็นยังคือไง มันไปห อย่าคือบักเสิร์ชเลย บ่ว่าอามกูแล้วว่าบักเสิร์ชร้านอันแม่เฒ่าหนู ไม่จะคือกัน
ก็
โตแล้ว
จะรู้คือกัน
กินกินและบ่กินโลดแซ่บบ่ปลาน่ะปลาแดกคองนั่นน่ะ ตัวใหญ่น่ะ
ไปซื้อไปแลกของ
เออซื้อ2 โลแล้วมาให้แม่ใหญ่กิน2 โลหนึ่งมาแบบเป็นโตให้เรากินเนี่ยนะ พอมีเรากินก็พอเราปิ้งกิน
บ่ แบบอีโพชีอามาน่ะบัด แข็งกว่านี้
บ่
โอ้
มันมาแต่ไส
นะมาปิ้งเงินยังเป็นโตกับชะอยู่คือเก่า
บ่เอามาแต่ไสละสาว
มันไปขิวมันชื่ออันน่ะ
โลเท่าไหร่
มันคืออันอีมอนนะให้มัน มายังแข็งตึงอยู่
หลายบ่
บ่นะเขาก็อาหารชมถ้วยนี่หนึ่งถ้วยไปแหละ
ให้มากินมาปิ้งหั่นแหล้วเนาะ
ตัวงาม
อืม ถ้าผู้ใดบัดมานี่นะ
สบายดีปะลุง
สบายดีพี่น้อง
ป้าเต็มสะเล็กมากะขากแล้วนะเฮ้ย
มันค่ะแล้วจะลงอยู่
ลองอยู่บ่
สบายดีปะลุง
อุ้ยจะมายางเต็มแคนย่านเด้น่ะ
ครับมันได้เลย
น้องอื่นไปลี่
ใช้น้องเอื้องนะ สบายดีปะลุงนะแม่ เบิ่ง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 
แพ้ดีวะ
ป้า ผู้ใดเนี่ย สมาคือไผพี่น้องแม่น้องอันเนยก็เห็นแต่มื้อเกิดเลย พอแต่เกิดฮักก็เห็นเธอเดียวฮักก็จะมาเห็นอีกเธอหนึ่งนี่แล้ว คือไผวะ อันนี้นะ คือไผวะอันนี้นะ ผู้นี้มันคือบักขอเด้อสาว เจ้าว่าไหน เบ้ย
คนพวกเชยแล้วเว้ย
ลงมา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  ลงมาเร็วๆมาทางไหนนี่นะ บริษัทจะมาทางไหน
มาทางน้องเตะ
ตั้งบอดี้ปะทุ
เอ้าเอ้าน้อง
อุ้มนะครับ
น้อง น้อง
อืม
ผู้ชายผู้หญิงนะ กระเทย
อืม เบิ่งดูเป็นหัวแบนบ่น่ะเบิ่งดูให้เบิ่งดูหัวน่ะ
หัวบ่แบน
มันหัวบิดบ่หั่นเด้หัวบิดเด้เอานอนข้างเดียวเห็นบ่ จะเอานอนแต่ข้างเดียวมันบิดแห้งโพดอันนี้น่ะ ป้าดโถบ่ เจ้าคือเอานอนนะนี่อันนี้น่ะสาว
นั่นข้างเดียว
บ่ละสาวเอามาพี่ดำมาเบิ่งมาพี่
มันขวางเลย
หูเดี๋ยวมันขวบนั่น บ่ละสาวจะเคลื่อนนอนแต่ข้างเดียวแบบนี้
เสียนไปแล้วก็มาหาห้องเก่า
อุ้ยหัวมันขี้ลายโพดแล้วเดี๋ยวนี้เอานอนแต่แข้งข้างนี้เด้อ
แม่นแล้ว เวลามันนอนเขาไปเฉียนมันนะ
บ่ได้เสียน
เขาเสียน
เอามานอนไปข้างนี่บัดนี้นะเอาข้างอัน นอนไปข้างนี่เด้อละสาว มันแปรแห้งอีหลี โอ้ยตายโลดน่ะถ้าแม่ป้าบักเสือเห็นหัวบักเสือบัดนี้ตายพอดี อันนี้หัวบักเสือมันหัวงามได้ เดี๋ยวมันตื่นจะมาให้เบิ่งหัวมันน่ะงาม แม่ป้าเพิ่นสั่งให้นอนจะแข้งแต่ยังน้อยจะแข้งเลย ข้างนั่นข้างนี้เลย เสียอย่างหนึ่งเสียตอนคลอดออกมานะเฮาสิว่าหัวบักเสือนะ แบบมันอยากมันนั่นน่ะเด้ หัวมุนกิ่งนะ มาเยี่ยมป้าบ่ลูกฮะ เต็มซาเล้งมาเยี่ยมป้าบ่
มาแต่เช้ากูค่ะคือมือผ้ามือคน
จะมาทำมาตั้งแต่บ่ ข้าแต่ทางง่ายเนาะนะมายากแล้วหน้าไต่แม่นบ่
ว่านโอ้ยคือประตูเบิดมือ จากมาหลายมือแล้ว
บ่ได้ขี้หายบ่ล่ะสาว
บ่ มาหลายมือแล้ว
ต้มให้ยังกี้
มาหลายมือแล้วบ่ได้มา
เสียไปแล้วลูกพระโตกพระเตกนะเอาออกมา มันจะเอาป้าบ่ป้ายัง ไปหาหมอ มาเช้านี่คิดว่า สิบ่ยังพุ่นแหละมาเช้าเว้ย เฮาก็ไปสอนปลาซิวมาให้เพิ่นอีกิ๊กไปเอิ้น เฮาก็แล่นตามสวนมันเขาหกกันเด้ ป่าสวนมันปลาลุงแหน่สวนมันบักจอยแหน่อยู่หกอยู่ห้องพุ แล่น ดินบัดลมท่วมหลังตีนขึ้นมาแล่นต้องสิตายทั้งห้องทั้งหายเฮาเมื่อยเด้เมื่อยเด้กิ๊กเอ้ยกิ๊กไปเอิ้นมาเคี้ยวมาเคี้ยวเอิ้นแบบเอิ้นเผาๆหั่นเด้ จังมาโอ้ยจังแม่นสะอาดมาเห็นกะนอนแบบมือแล้วแข็งเบิดมือตีนน่ะ ตาก็มื่นบ่เห็นหุ่ง
มาลายมือแล้วบ่ได้มา
ตาก็มื่นบ่เห็นหุ่งเลย
จะจิ้วยางยางลัดมาให้ยังบ่ฮอด
ข้าเมื่ออุ้มยางลาดเมื่อเด้อ กินข้าวแล้ว
กินเลย
อยู่ในเงิน
อยู่ในเฮือน
ไปเหยียบขี้ดินขึ้นบ่นอนป้าเด้อหั่นเด้อ
ป้า หัวคืออยากใหญ่วะ หัวมันอยากบิดได้นี่นะ
นี่ก็เอานอนแต่ข้างเดียว
ได้งาน พากันเอาลูกมาอ้างกันว่า
<laughs> อี
เด้อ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 
ท้าตอด
นี่นี่นี่
เจ้าต้องเปลี่ยนข้อนขางนี่น้ำแน่ โอ้ยอยากหายแม่เพิ่นได้พี่น้องเอ้ยอยากหายแห้งอีหลี
หัวไอคิวกับเป้หัวไอคิวกันมาหัวมอนี่บัดเอียงบัดนี่
เอิ้มหัวเปโพดนอนน่ะ
มันอันนี้
คนหน้าตางามนี่
มันเสียนแล้วมันอันนี้แล้วมันไข้
ตะกี้เป็นอะไร
เพราะว่ามันเสียนไปแล้วก็มาเขาเก่า
มากะเซียนพยายามเซียน เอาแต่แข้งไปเลยโลดบ่ต้องให้มานอน ง่ายดอก หัวขี้ลายคนน่ะผู้ชายจบเจือนตอนไหนตัดผมหัวบิดเลยแง่งอยู่นี่
โอ้ย โอ้ย ค่อยนั่งเลยได้พี่
นั่งและ จักหน่อยตื่นนะมาแข่งกันเลยหากันนอนบางได้ในบ่าวเสือเพิ่นน่ะ อ้ายเพิ่นลื่นทิศหนึ่งพี่น้องเอ้ย
จมหมิ่งหมิ่งลูก
ซื้อนั่นได้นี่น่ะ
สำลี
ฮะ สำลีขี่สะโคกบ่เฮ้ย โหด เถอะ
น้องชื่อไว้นะฮัม มาได้สอนน้องไผ่
อืม อืม
เริ่มว่าไง
ข้างหลังไปเบิ่งดู ยังมันอยู่ทางหน้าอันนี้
จ้าตัว
ไปเปลี่ยนใหม่เฮ้ยห้องน้ำ
กระเป๋าตัวคืองามใช่จอย
เขาชื่อใคร
หนุ่งเท่เลย
ชื่อใครฮัลโหล ชื่อฮัลโหลบาทเลย
เพิ่นฮักกันมาทั่ว
ยังสิแค่500ผู้ใส่จนเก่านะ
อืมโอเคโอ้ย
จ้อยถือเกือบเมาน่ะ
โอ้ย
100ก็ขายซะกว่า
เอายัง
มาหามคือยานโอ้ยคนงาม โอ้ย
เม็ดเม็ดเม็ด
หัวใหญ่คือกันอ้าว
โอ้ที่ทางเพิ่นไปทางโคก
อืม
เอ็มทึบนี่มาได้
เอามานอนผู้ไอ้เอื้องกันนะ
ไอเอ็มทึบเนี่ยบ่ได้ซนเลยเอ็มทึบนะรีโหลดบักฮัมนะ
มาเยี่ยมป้าพี่น้องเอ้ย พูดนะเจ้าสินอนไปข้างได้นะเจ้ากินนมข้างได้เจ้าสิ้น ข้างเดียวแบบห้าวอีกแล้ว
เงินในถุงยางได้เงินขายนมเงินขาย ไปยัง
เอาเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็จะอัปเดตให้เบิ่งให้ส้มเพียงเท่านี้พี่น้องน้องสาวยายจื้นก็มาเยี่ยมเพิ่นเนาะ
ว่าสิมาทางนี้เพิ่นผากข้าวน้ำมัน
พักเบิ่งพักส้มคลิปต่อไปพี่น้อง
ป้าเพิ่น
มาทางใดกับผากน้ำแล้วก็มาไหวนั่นนี่
หมดแล้วตะกี้ว่าสิมาทางนี้
เอ
บอกมันทางนั้นแต่
อ
ถ้าบ่เปิดมา
สบายดีเด้อพี่น้อง
ถ้าไปทางชิโน